สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นยางขอบกระจกหน้าขอบกระจกหลังชุบโครเมียมนะคะ ของ Ae Ee หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง รหัสสามห่วงใส่ด้วยกันได้นะคะ อยู่ที่เส้นละ แปดร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ยา เอ่อ ยางขอบกระจกหน้าชุบโครเมียม เส้นละ แปดร้อยแปดสิบ บาท ยางขอบกระจกหลังชุบโครเมียม เส้นละ แปดร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ฟรีส่งเอกชนไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ อันที่เห็นเป็นสีฟ้านั้นคือกันรอยนะคะ ติดตั้งแล้วก็ดึงออกได้นะคะ มันก็จะเป็นสีโครเมียม เอาไปติดตั้งแทนของเดิมได้เลยนะคะ เป็นงานไต้หวันนำเข้าจากไต้หวัน สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง นะคะ งานจะสวยมากเลยนะคะ เทียบแท้นะคะ ชุดนี้ ชิ้นละ แปดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ